สวัสดีครับมาพบกันใน episode ที่เจ็ดนะครับผมตอนที่เก้าแล้วนะครับผมตอนที่เก้าก็จะเป็นลัคนากุมภ์นะครับสิบหก กรกฎาคมจนถึงประมาณสิบเจ็ดสิงหานะครับผมคนลัคนากุมภ์อ่ะเรามาทายซิว่าลัคนากุมภ์เนี่ยผมจะให้เป็นลัคนาเนี้ยเป็นหมีอะไรดีเออเป็นหมีอะไรดีถ้าเรามองที่ลัคนาเนาะเราจะเห็นว่าลัคนากุมอยู่ตรงนี้ตอนนี้ดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรใช่ไหมครับสิบหกกรกฎาคมจนถึงประมาณสิบเจ็ดสิงหาเนี่ยเขาย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของอริโอ้โห อุปสรรคเยอะจัง อุปสรรคแล้วเป็นอุปสรรคแบบมหาจักรด้วยเอ ลัคนานี้จะเป็นอะไรดีนะ อ่าเนาะสวยไหมความสวยเป็นอริอ่าพูดล่ะ การพูดก็เป็นอริเหมือนกันอืมต้องอดทนไหมเนี่ยลัคนานี้ต้องอดทนเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าเจ็ดอยู่ตรงนี้เนาะ แปดต้องเดินสายเออ เช้าเช้าไม่เดินเนาะเดินแบบตอนสายๆอืม นึกออกยังครับผมอ่ะนึกไม่ออกเนาะ <laughs> นึกไม่ออกเหมือนกันเนาะอ่ะผมก็เลยให้เป็นลัคนานี้แล้วกันครับผมลัคนากุมภ์ครับสิบหกกรกฎาคมจนถึงประมาณสิบเจ็ดสิงหาให้เป็นมิสแบรของเรานะครับผมหมี Universe นะกันนะครับผมอ่ากว่าจะเป็น Universe MissUniverse ได้เนี่ยลัคนากุมภ์ต้องมีอะไรบ้างเนาะที่เราบอกว่ามงที่สามมงที่สามกำลังจะลงเนี่ยอ่าลงยังเออ ยังไม่ลงเลยเนาะ ไม่ว่าจะ <coughs> แอนไหนก็ตามใช่ปะประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับลัคนากุมภ์นะครับผมลัคนากุมภ์ในช่วงของเดือนนี้ทั้งเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะลัคนากุมภ์เนี่ยดาวมันเข้าอริใช่ไหมอุปสรรคในชีวิตบางทีเนี่ย อุปสรรคมันเยอะมากสำหรับคนลัคนากุมภ์ในช่วงเวลานี้แล้วไปเจอดาวศุกร์ด้วยไปเจอดาวศุกร์ด้วยไปเจอดาวพุธด้วยใช่ไหมครับมันก็เลยยิ่งแบบโอ้โห มีความเป็นอริมีความเป็นอุปสรรค นะ กีดกั้นกีดขวางเยอะมากนะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นกว่าที่จะได้เป็น MissUniverse ได้เราก็ต้องใช้ความสวยใช้คำพูดใช่ปะใช้หน้าที่การงานใช้อ่าอาทิตย์อาจจะแบบว่า อะไรนะ เขาเรียกอาทิตย์เนี่ยจะต้องแบบว่าร่างใหญ่อ่า ไหล่ตรงอ่าไหล่ใหญ่โตใช่ป่ะร่างใหญ่ไหล่โตเอ๊ะหรือว่าต้องร่างห่อๆดีไหมอ่าประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์มหาจักรเนาะอาทิตย์พวกดาวพวกนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนได้ด้วยนะ ดาวอาทิตย์เนี่ยถ้าสมมติของคุณดีนะเออเดี๋ยววันนี้เรามาว่าเรื่องของนางงามกันดีกว่าเนาะ <laughs> โดยปกติไม่ดูนะครับเออผมไม่ดูนะ <laughs> ไม่ดูการประกวดเนาะเออประมาณนั้นเออติ่งแค่ไหนไม่ได้ติ่งเลยไม่ได้ดูเลยนะครับดูตอนสุดท้ายแล้วกันว่าใครได้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เนาะอยู่ในเรือนมหาจักรนะ ก็ แปลว่ามีอำนาจแปลว่ามีความเป็นผู้นำใช่ปะมีอำนาจเป็นผู้นำ ไม่อยากให้ใครแบบว่า เออเหยียดหยามมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใช่ไหมทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นมหาจักรแต่มันไปตกอริโอ้โหกว่าจะทำให้คนแบบว่า อ่ะฉันมีความเป็นผู้นำนะฉันต้องเป็นผู้นำฉันต้องเป็นที่หนึ่ง ใช่ป่ะมันก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมายต่างๆนานาเหมือนกับเดี๋ยวต้องประกวดชุดว่ายน้ำเดี๋ยวต้องประกวดชุดราตรีอ่าเนาะเดี๋ยวนี้แบบต้องมีแบบสื่อโซเชียลด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ของคนลัคนากุมตอนนี้เลยบอกว่าโอ้อุปสรรคกว่าจะได้งานกว่าจะได้ความนิยมชมชอบกว่าจะได้เป็นผู้นำช่วงเนี้ยแย่นะครับแต่ถามว่ามันแย่มากไหมถ้าเราพยายามล่ะ ใช่ป่ะเรือนอริเป็นเรือนอุปสรรคมันไม่ใช่ว่ามันศูนย์เลย มันคือการที่เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปให้ได้ นะครับอาทิตย์ถ้าเราเปรียบกับลูกทรงมันก็เหมือนกับคนตัวใหญ่ไหล่กว้างอ่าดาวศุกร์เปรียบเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะดั้งจมูกโค้งคิ้วคิ้ว คิ้วสวยจมูกได้ลูกปากเป็นกระจับอะไรอย่างเงี้ยเนาะดาวศุกร์ศุกร์สวยนี่ศุกร์เป็นอริสวยแล้วแบบเป็นอริโดนตบไหม โดนเนาะแบบแย่งมงกุฎแย่งมงกันเนาะถีบลงเวที somersault กระโดดถีบแล้วก็กระเด้งเชือกสามชั้นแล้วก็ฟาดเข้าไปอ่า <laughs> นั่นมันมวยปั้มแล้วมวยปั้มนะประมาณนั้นดาวศุกร์ตกอริด้วยความสวยเป็นอริเนาะบางทีเขาบอกว่าสวยมากมักจะนกใช่ป่ะ ตลก ตลก คนสวยมักได้ผัวเป็นตลกอ่ะเนาะกับคนสวยมากอาจจะไม่ได้ผัวเลยอืมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุปสรรคของความสวยนะเสร็จแล้วพูดอ่ะพูดคือการพูด การพูดการเจรจาอ่ะ พูดอะไรให้เป็นอริพูดแล้วต้องแบบว่ามีคนเชื่อใช่ป่ะพูดเจรจาค้าขายต้องมีคนเชื่อแต่ตอนนี้มันเสียหมดเลยหนึ่งหกสี่การทำสัญญาข้อตกลงทางการเงินก็เสียหายเพราะนั้นต้องระวังเอาไว้นะครับคนลัคนากุมเนาะช่วงนี้ดาวอริ แรงนะครับเพราะอริอาทิตย์มหาจักรจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาเลยนะครับแล้วดาวศุกร์นั้นเป็นราชาโชคเนาะโชคเป็นอริอีกอริในเรื่องของความรักและการเงินต้องระวังในการทะเลาะดาวพุธเองมนตรงนี้ต้องนานจนถึงประมาณหนึ่งกันยาเลยเพราะนั้นก็ต้อง ระวังคำพูดของตัวเองคำพูดจะพาไปเป็นอริแล้วคำพูดแบบสี่มนวกวนวกวนพูดแต่เรื่องเก่าๆบางทีเขาไม่อยากฟังแล้วก็ยังขุดขึ้นมาฟังขุดขึ้นมาพูดให้เขาฟังใช่ป่ะเพราะนั้นต้องระวังตรงนี้การทำสัญญาข้อตกลงก็เป็นอริก็หมายความว่ามีอุปสรรคหน่อยกว่าที่จะทำสัญญาได้แต่สำเร็จไหมก็ต้องอยู่ที่ความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่เสาที่ตกกระดุมพระก็คือความเหน็ดเหนื่อยของตัวเรานั่นเองความเหน็ดเหนื่อยความโทษทุกข์ความที่แบบว่าไม่เชื่อใครความหวาดระแวงความหวาดระแวงตีความเป็นความรอบคอบได้ไหมได้ถ้ามันไม่เกินไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเสาคือความมั่นคงเสาคือความมั่นคงความไม่เชื่อใครหรือความรอบคอบนะครับประมาณนั้นได้เพราะฉะนั้นเสาตอนนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่กระดุมพระอ่ารอบคอบทุกสิ่งหวาดระแวงทุกอย่างเนาะคือให้ใช้ความเป็นเสาให้ให้แบบพอดีพองามอ่ะมันก็จะไม่ดูโรคจิตไม่ดูแบบว่าเครียดจนเกินไปเพราะว่าเสามันตกอยู่ตรงเนี้ยบางคนบอกโอ้โหฉันคิดมากคิดเยอะฉันเครียดใช่ป่ะทีนี้พอเสาเป็นกระดุมพระด้วยเครียดเรื่องอะไรอ่ะการหาเงินเนาะเพราะเสามันหนักหนักเหนื่อยกับเราแต่ต้องไปหาเงินไงใช่ไหมประมาณนี้ทีนี้เสาเองเนี่ยมันยังมีความหมายอันนึงจำได้ไหมครับว่าเสาทับลักจะเกิดอะไรขึ้น เสาทับลักตามตำราบอกว่าจะได้แต่งงานจะมีผัวจะมีเมียใช่ปะเออเพราะเอาเอาความเป็นเสาก็คือหาความลำบากใส่ตัวอยู่เป็นโสดๆไม่ดีอยากจะหาความลำบากใส่ตัวก็เลยเอาดาวเสาใส่เข้าที่ตัวเองไงอืมโบราณเขาไม่ได้บอกอย่างนี้นะ <laughs> ฉันบอกเอง <laughs> ฉันบอกเองว่าเสาคือความหวาดระแวงฉันเลยเอาความหวาดระแวงใส่เข้าตัวไปก็หาเรื่องใส่ตัวไงอืมเนาะเพราะฉะนั้นเสาทับลักนะโบราณโบราณบอกโบ โบราณบอกว่านั่นคือการที่คุณจะได้คู่ครองถ้าคุณไม่ได้คู่ครองแม่จะป่วยนะมีอยู่สองอย่างให้เลือกเอานี่เสาไปตกกระดุมพระฉันก็เลยจะได้คู่ครองได้คู่ครองแล้วฉันคิดไหมฉันก็คิดเออฉันก็คิดว่าใช่หรือเปล่าวะอ่าหรือถ้าไม่คิดเป็นเรื่องคู่ครองก็ชาตินี้จะไม่ต้องมีผัวเพราะฉะนั้นก็คิดเป็นเรื่องความเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินกันละกันนะเสานวังเสาทับตัวเองเหนื่อยแหละสองปีนี้เหนื่อยเรื่องอะไรตอนนี้เหนื่อยเรื่องของการหาเงินเนาะไม่แปลกทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันนะพระราหูราหูตกอยู่ในเรือนนี้คือราหูกระดุมพระเขาเรียกว่าราหูอะไรเอ่ยราหูล้วงทรัพย์เนาะทำมาหากินเท่าไหร่ก็อาจจะแบบว่าเอาไปแปรรูปนู่นนี่นั่นหรือฉลาดในการทำมาหากินใช้เงินในการลงทุนและให้เงินสร้างเงินอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้ราหูกระดุมพระนั้นคือราหูล้วงทรัพย์มีเข้ามาก็ใช้จ่ายเยอะเราก็ออกไปถ้าไม่รู้จักเก็บก็หายหมดนะครับราหูตอนนี้ไปเล่นอยู่ที่ไหนครับไปเล่นอยู่ที่กัมมะครับผมเนาะแปลว่าราหูตอนนี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของสายมู มีเรื่องของความที่แบบว่าวุ่นวายในเรื่องของการเงินใช่ไหมเพราะราหูเป็นราหูล้วงทรัพย์ก็ล้วงทรัพย์ในกระดุมพระก็การเงินเอาการเงินออกไปกัมมะก็คือเอาเงินออกไปทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาหรือต้องใช้จ่ายเงินมือเป็นระวิงก็คือเหมือนกับหมุนเงินนั่นแหละเออภาษาชาวบ้านก็คือหมุนเงินเพราะฉะนั้นตอนนี้หมุนเงินอยู่เนาะหรือจะบอกว่าเป็นการใช้ไหวพริบในการทำงานได้ไหมได้นะครับหรือมีการเดินทางในการทำงานอยู่ไม่ติดที่ได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นแปลความได้เยอะแยะแต่แปลความในด้านดีส่วนใหญ่จะเป็นด้านดีนะก็คือเรื่องของการเดินทางเรื่องของการใช้ไหวพริบเรื่องของการหมุนเงินแต่ถ้าแปลเสียมันก็คือเรื่องของการที่คุณ ใช้ราหูล้วงทรัพย์เยอะเกินไปเออใช้มันเยอะเกินไปมันก็เลยล้วงเอาเงินของคุณไปหมดนะครับเพราะนั้นใช้ให้มันดีนะครับที่นี่อยากจะบอกหลักการของดวงดาวแล้วให้คุณเลือกใช้ให้มันถูกต้องดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนของพันธุมันแปลว่าพฤหัสแปลว่าพ่อแปลว่าความรู้ได้ไหมพันธุแปลว่าขวนขวายเพราะนั้นก็เป็นการขวนขวายหาผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเรา หรือเป็นการที่จะขวนขวายในการขายที่ดิน ได้ไหมได้เพราะว่าห้าพันธุนั้นคือที่ดินของพ่อเพราะนั้นกูไม่รู้กูขายอย่างเดียว <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการพันธุพฤหัสคือการหาผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือเรา หาเรื่องของวิชาความรู้เข้ามาใส่ตัวเรา หรือเป็นการดูแลเรื่องเกี่ยวกับพ่อคนที่บ้านผู้มีอายุมากห้าศูนย์ได้ไหมได้หรือเป็นการที่จะพยายามขายที่ดินออกไป ได้ไหมได้เพราะนั้นแปลความได้สี่อย่างด้วยกันในเฟสที่หนึ่งตอนนี้มันเข้าเป็นพันธุปุตตะก็แปลว่าสิ่งที่เราขวนขวายมันอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเราหรือสิ่งที่เราขวนขวายมันกำลังจะได้มาแล้วพอไปเฟสสองมันเข้ามาที่เรือนอริเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขวนขวายอาจจะหายากนิดหน่อย เออไม่นิดหรอกอืมเนาะเพราะว่าดาวตกอริอยู่เพราะนั้นดาวตกอริอยู่สิ่งที่เราขวนขวายหาในช่วงเฟสที่สองคืออาจจะมีอุปสรรคอยู่ด้วยแล้วก็มาเจอกับดาวหนึ่งดาวสี่ตรงนี้อีกใช่ไหมครับในเฟสที่สามนั้นสิ่งที่เราขวนขวายหานั้นเข้ามาเป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนอ่ะถือว่าดีถือว่าสิ่งที่เราขวนขวายหานั้นอาจจะเข้ามาช่วยเป็นอ่าเป็นคู่ครองหรือมาเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นคนที่แบบช่วยเหลือเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นสามนวางของพฤหัสสามช่วงช่วงนี้ถือว่าเป็นปุตตะบริวารก็ค่อยเป็นค่อยไปช่วงหน้าต้องระวังสองถึงสิบสามสิงหาอาจจะแบบว่าหาแล้วไม่เจอหาแล้วทำไมมันมีอุปสรรคแล้วช่วงสุดท้ายนั่นคือมาเป็นปัตตานีก็อาจจะมาช่วยเหลือเราปุตตะกับปัตตานีก็ถือว่าดีนะครับประมาณนี้นะดาวมฤตยูล่ะอยู่ในเรือนของพันธุพันธุแปลว่า อะไรบ้านและการขวนขวายตอนนี้นวางมันทั้งปีเลยเนาะทั้งปีของมฤตยูอยู่ในระหว่างที่สามเพราะฉะนั้นมาตกอยู่ในเรื่องของกระดุมพระหาอะไรล่ะหาเงิน หาเงินหาการเปลี่ยนแปลงหาบางสิ่งบางอย่างให้เจอนะครับเพราะนั้นมันเป็นพันธุพันธุกระดุมพระนะแล้วแสดงว่าเห็นไหมราหูก็กระดุมพระ ไอ้เสานี่ก็เข้าไปกระดุมพระแสดงว่าตอนเนี้ย หน้าเงิน ฤดูการเงินใช่ไหมฤดูการเงินลัคนากุมตอนนี้เป็นฤดูการเงิน ถ้าพูดตรงๆก็คือฤดูเอ่อลัคนากุมตอนนี้เป็น ฤดูการเงินของคุณอ่ะต่อพูดตรงๆก็คือลัคนากุมตอนนี้หน้าเงินอืมจบ <laughs> กว่าจะพูดได้นะเพราะหน้าเงินอืมประมาณนี้หาเงินแหละหาเงินเก่งลัคนากุมตอนนี้หาเงินมือเป็นระวิงเลยนะครับแล้วถ้าสมมติมฤตยูพันธุย้ายเข้ามากระดุมพระล่ะ มันจะแปลว่า เออคนตายที่บ้าน เอาเงินมาให้หรือเปล่าอันนี้ก็สามารถแปลได้นะว่ามีห้าศูนย์อยู่นะหรือเมื่อกี้บอกว่าเรื่องของที่ดินใช่ป่ะก็เป็นที่ดินเก่าๆของพ่อที่แบบว่ามีอังคารอยู่ตรงนี้ด้วยก็อาจจะแบบว่าเอ่อติดกับทางสามแพร่งติดกับเอ่อทางแคบๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ดินที่มีทางแคบๆผ่านเนาะด้านด้านหน้าเอ่อทางขวามืออาจจะมี ร่องน้ำอยู่แล้วก็มีถนนแล้วก็มีร่องน้ำเล็กน้อยอ่ะเนาะเราก็จะวาดภาพอย่างนี้เนาะถ้าบ้านคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ดินของคุณตรงนี้เป็นที่ดินเก่า นะครับที่ดินเก่าข้างหน้าเนี่ยเป็นทางเดินเล็กๆอ่ะส่วนด้านข้างเนี่ยด้านข้างเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะมีดาวอาทิตย์อยู่เพราะนั้นจะเป็นอาทิตย์มหาจักรโอ้โหที่ตรงนี้จะใหญ่ จะใหญ่มากเนาะแต่ว่าจะอาจจะมีร่องน้ำมีหลุมน้ำอะไรเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยคือมันเป็นที่ใหญ่ๆเป็นผืนเหมือนก็เป็นถนนใหญ่ๆอะไรเงี้ยเออเป็นถนนใหญ่ใช่ป่ะแต่ถ้าด้านหน้าของคุณเนี่ยมันเป็นอังคารมันเลยเล็กไงอ่ะส่วนด้านเนี้ยมันจะรกๆรกๆหน่อยหนึ่งเออทางด้านเนี้ยจะรกๆหน่อยหนึ่งถ้าถัดไปก็จะเป็นที่กว้างๆที่กว้างๆแล้วตรงนั้นจะมีวัดอยู่อ่าเนาะเนี่ย ที่ดินของ <laughs> คุณพ่อคุณเป็นอย่างเงี้ยเออเนาะถ้ามองเข้าไปนะประมาณนี้นะครับอันนี้จริงๆเรามีศาสตร์ของการวาดแผนที่ เอ่อวาดสิ่งต่างๆจากตัวเลขได้นะเพราะผมเคยทำนายให้กับหลายคนนะเขาบอกโอ้โหโคตรแม่นเลยรู้ว่าหน้าบ้านอยู่ตรงไหนเนาะพวกคุณก็เคยได้ยินก็เคยได้ถูกทำนายแล้วเนาะว่าเฮ้ยหน้าบ้านมี อู่ซ่อมรถว่ะเออหลังบ้านมีวัดว่ะอะไรเงี้ยนั่นแหละคือการใช้โหราศาสตร์เป็นใครอยากรู้ยกมือขึ้นอ่าเนาะ เรื่องพวกนี้บางทีก็ไม่ได้สอนอะสอนกันสอนกันก็ได้สอนกันก็ไม่ได้แล้วแต่เนาะอืมก็ใช้ตัวเลขนั่นแหละในการที่จะดูนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนลัคนากุมเองเนี่ย เราเห็นว่าเขาเองเนี่ยมีพฤหัสอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมมีมฤตยูอยู่ด้วยก็แปลว่ามีคนแก่ที่บ้านสามศูนย์อาจจะทำหน้าที่เป็นไม่เดินไม่เดินทางไม่เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าก็เลยบอกว่านะมันอาจจะเป็นสามห้าศูนย์คือคนแก่ที่บ้านไม่เคลื่อนไหวแล้วเออแล้วก็นำพามาสู้มาสื่อมาถึงกระดุมพระไงอันนั้นก็ไม่ได้อะไรนะไม่ได้อะไรนะไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นเป็นจริงตามนั้นแต่ถามว่านี่คือหนึ่งคำพยากรณ์ที่มีความหมายว่า อาจจะต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนะครับถ้าคิดว่าผู้ใหญ่ในบ้านจะไปทำกรมธรรม์ก่อนก็ดี แต่ไม่น่าจะทำทันแล้วนะถ้าแกอายุมากเขาก็คงไม่ขายอะเนาะอืมประมาณนั้นเพราะว่าจะทำให้ทันเนาะเขาก็ต้องสมมติว่าซื้อแบบว่าที่แบบว่าอะไรนะไม่ต้องถามคำถามสักคำเลยใช่ไหมครับเออพวกกรมธรรม์มรดกเนี่ยหรือกรมธรรม์ผู้ใหญ่อะเนาะก็ต้องสองปีขึ้นไปใช่ไหมประมาณนั้นเนาะหรือว่าจะต้องไม่ปกปิดเรื่อง สุขภาพเนาะแต่สุขภาพไม่ถามสักคำใช่ไหมถ้าตายก่อนสองปีก็เอาเงินคืนไปอ่าเคยรู้ป่ะเนี่ยรู้บ้างมันเนี่ย <laughs> เรื่องของกรมธรรม์อะไรนะเอ่อ บุพการีหรืออะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะว่าถ้าเราซื้อเขาไม่ถามปัญหาสุขภาพสักคำคือไม่ถามเรื่องสุขภาพอะไรใช่ป่ะแต่ถ้าปกปิดเอาไว้ต้องปกปิดไว้สองปีอุ้ย อุ้ยบอกบอก ตามกฎเกณฑ์นั่นแหละคือสองปีนะครับในเรื่องของประกันชีวิตเนาะสองปีถ้าสมมติว่าเกินสองปีไปแล้วเนี่ยถือว่าเอ่อกรมธรรม์นั้นนะ perfect ละในเรื่องของการประกันเรื่องของชีวิตอืมนะครับไม่เกี่ยวกับสุขภาพนะอ่าเพราะว่าคนแก่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ขายประกันบุพการีใช่ป่ะขายประกันพวกที่บอกว่าอะไรนะ เอ่อไม่ถามคำถามสักคำอ่ะชื่อกรมธรรม์คนแก่ชื่ออะไรวะเออนั่นแหละนะครับที่บอกว่าจ่ายเบี้ยมาสิบบาทยี่สิบบาทสะสมไปเนาะแต่ถ้าตายก่อนสองปีก็ เออเอาเงินคืนไป <laughs> อะไรประมาณนี้ป่ะ หรือว่าเพราะว่ามันไม่ตรวจไม่ตอบไม่ตอบคำถามสุขภาพไงเนาะแต่ไม่รู้กฎเกณฑ์เป็นยังไงแล้วนะตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่าได้ยินมาประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นอาจจะเป็นห้าศูนย์สามที่อยู่ในพันธุเนี่ยได้ไหมเนาะแล้วนำมาซึ่งกระดุมพระหรืออย่างที่บอกเนาะคุณเองอยากจะขายที่ดินเพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนแล้วเอาไปลงทุนอย่างอื่นหรือคุณเองอาจจะมีความฝันที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นเนาะในเรื่องของการเงินของคุณนะครับเพราะว่าพันธุมฤตยูมีการเปลี่ยนแปลงบ้านมีการเปลี่ยนแปลงคนในบ้านมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆความใฝ่ฝันหรือว่า passion ของคุณอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวใหญ่เนี่ย เออไม่ได้เสียหายอะไรนะไม่เสียหายอะไรตัวตนุเองมีเสาอยู่ตรงนี้ก็แปลว่าเราทำงานเพื่อเงินถูกปะราหูอยู่ล้วงทรัพย์ตรงนี้ถ้าล้วงเยอะเกินไปก็ไม่ดีแต่ตอนนี้กำลังทำงานเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินอ่าเนาะพฤหัสเองอยู่ในเรือนของพันธุกวนไกวหาใช่ป่ะเข้าหนึ่ง เข้าสองต้องระวังเข้าสามถือว่าดีนะมฤตยูก็อยู่ในเรือนของกระดุมพระถ้าจะตีความแย่ๆก็อาจจะตีความเรื่องของการสูญเสียใช่ป่ะแต่ถ้ามีมรดกก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะนะทีนี้หนึ่งหกสี่เนี่ยตกอริเพราะนั้นช่วงแรกเนี่ยไม่ดีใช่ป่ะไม่ดีเลยเพราะว่ามันมีอุปสรรคไงจะทำให้มันยากเราไปทำไมใช่ไหมหัวจะปวดมากกว่าประมาณนั้นแต่ว่ามันก็คืออริมาหาจาก ดาวอาทิตย์นะครับเพราะในช่วงที่สองคือสองสิงหา สองสิงหาจนถึงประมาณสิบสามสิงหาเนี่ยมีการย้ายรูปแบบดาวเป็นแบบนี้แล้วก็ดาวศุกร์เองเนี่ยสองสิงหาจนถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนละเออย้ายเข้าสู่หุ้นคู่ครองและหุ้นส่วนละถือว่าดีถือว่าจากที่มันอยู่อลิเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้เงินกว่าจะได้ความรักยากเย็นอ่ะย้ายมาอยู่ปัตตนิซะก็ถือว่าเออเราจะได้เจอความรักเราจะได้เจอในเรื่องของการเงินเข้ามาดีกว่าที่มันอยู่ในอลิใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยพอมันวิ่งเข้ามาตรงเนี้ยเราก็ต้องดูซิว่ามันวิ่งเข้าหาใครมันเล็งเข้าหาตัวเราอุ้ยความรักเล็งเข้าหาเราแต่เรายังมีความเป็นไม่ไว้เนื้อเชื่อใจยังมีความหวาดระแวงอยู่เพราะฉะนั้น ความรักมาฉันก็แบบไม่ค่อยสนใจฉันก็หวาดระแวงจะเข้ามาทำไม เออจะเข้ามาทำไมใช่ป่ะมาหวังเงินกับฉันหรือเปล่าฉันกำลังจะขายที่เนาะฉันกำลังจะทำธุรกิจอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นอ่ะเข้ามาแล้วก็ออกไปการเงินก็เช่นเดียวกันเข้ามาดีใช่ป่ะแต่มาเจอคู่ศัตรูก็อาจจะมีการใช้ออกไปได้นะครับพอมาในช่วงที่สามเองนั้นดาวเกตย้ายเป็นมหาอุดเนาะสิบสามสิงหาจนถึงประมาณเก้าตุลา สิบสามสิงหาจนถึงประมาณเก้าตุลาย้ายเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนไหนอยู่ในเรือนลาภะอ่าจากวินาศใช่ป่ะดาวเกตเมื่อกี้จากวินาศโอ้โหอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลบ่อยหรือถ้าไปต่างถ้าเกตอยู่อยู่วินาศนะคนนั้นเนี่ยเวลาไปต่างประเทศทีไรเนี่ยจะแบบว่าเฮ้ยทำไมมันสบายมีคนช่วยเหลือแต่ทำไมอยู่ในประเทศตัวเองไม่มีเลยเพราะว่านี่แหละอิทธิพลของเกตที่ตกวินาศในดวงเกิดนะครับทีนี้จากวินาศแล้วย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของลาภะลาภผลละลาภผลแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเออเนาะเกตอาจจะเข้ามากระตุ้นเสาหน่อยหนึ่งให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมีไอเดียแต่ฉันก็ยังไม่เชื่อใจใครอยู่ดีเออพอเกตย้ายเข้ามาเป็นลาภะเจอเสาวิ่งกลับเข้าไปหาศุกร์เลิกกัน <laughs> เลิกกันทันทีหรืออาจจะมีเกณฑ์ ไม่ใช่ว่าเกตเข้าลาภะแล้วเนี่ยมันจะได้เสมอไปนะอืมใช่ป่ะเพราะเกตเข้าลาภะแต่ไปโยกหาเจ็ดเล็งหาหกอ่ะเนาะกลายเป็นทำให้เกิดการสูญเสียทรัพย์แบบรวดเร็วงงป่ะบางทีเราบอกว่าเกตเนี่ยย้ายเข้าลาภะเนี่ยมันแปลว่าลาภผลใช่ป่ะ แปลว่าลาภผลได้ลาภปุ๊บปั๊บทันทีทันใดได้ลาภจากการทำบุญถูก แต่ทีนี้มันสับมันคือเกตอยู่ตัวเดียวไงมันไม่มีพวกนี้อยู่ ใช่ป่ะมันไม่มีพวกนี้อยู่มันโยกหาใครไม่เจอมันเล็งหาใครไม่เจอแต่พออันเนี้ย มันเล็งหาไม่เจอ แต่อันเนี้ยมันมีเสาอยู่ มันมีศุกร์อยู่ใช่ป่ะพอมีเสาอยู่เกตก็วิ่งเข้าไปหาเสาสิเสาก็ยิงกลับมาหาหกก็กลายเป็นหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าสูญเสียทรัพย์ทันทีทันใด เออ หรือกล้าที่จะใช้เงินเจ็ดเก้าแปลว่าลุยแหลกลุยแหลกในเรื่องของการใช้เงิน หรือเรื่องของลุยแหลกเรื่องของความรัก หรือความรักเข้ามาแล้วย้ายออกไปแบบทันทีทันใดเพราะนั้นมันกลายเป็นว่าดาวไปอยู่ในเรือนที่ดีแต่ตีความหมายด้วยดาวคู่ศัตรู อ่าเนี่ยคือวิธีการอ่านนะครับบางทีบอกว่าไม่จำเป็นหรอกว่าต้องอ่านออกมาที่แบบเรือนดีเรือนดีคือตนุไงเรือนดีคือลาภะไงเรือนดีคือปัตตนิไงดีทั้งสามเรือนแต่ดาวที่อยู่ด้วยกันเป็นดาวคู่ศัตรูมันก็เลยทำนายออกมาเสีย นะครับเพราะนั้นต้องระวังเนาะเพราะนั้นไม่มีกฎเกณฑ์ความว่าดีนะถ้าดาวเสียมาเจอกันนะครับ จะถามว่ามันมีศุกร์เข้ามาอ่ะดีใช่ป่ะถ้าศุกร์ดวงเดียวดีมีเกตเข้ามาได้ลาภดีเออแต่พอเกตเสา ศุกร์เจอกัน ไอ้ที่ได้มาอาจจะเสียกลับไปอืมนะประมาณนี้เพราะนั้นถือว่าลัคนากุมภ์เองเนี่ยช่วงที่แรกเนี่ยไม่ดีนะครับพอมาช่วงที่สองเนี่ยถือว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าปัตตนิดีแต่ระวังเรื่องของการทะเลาะเรื่องของการเสียเงินนะครับแล้วพอมาในช่วงที่สามเนี่ยเกตย้ายเข้าลาภะดีนะครับแต่ก็โยกกลับไปแล้วเล็งกลับไปหาตรงนี้ก็เรื่องการทะเลาะเรื่องการเสียเงินด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราระวังเอาไว้ว่ามันไม่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ปะประมาณนี้นะครับมีคนถามว่าเอ๊ะช่วงนี้ไปงานศพบ่อย ช่วงนี้ไปงานศพบ่อยเนี่ยเป็นไรหรือเปล่าผมก็เลยตอบว่า เออถ้าคนลัคนากุมช่วงเนี้ยด้วยอายุด้วยอะไรเนี่ยอาจจะมีพ่อแม่เพื่อนเนี่ยเสียชีวิตบ่อยก็เป็นไปได้เพราะว่ามันก็คือยุคของคนที่น่าจะพวก Gen Z เอ่อ Gen Gen Y นะพวก Gen Y Gen X ที่อยู่ตรงเนี้ยพ่อแม่น่าจะอายุแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบก็มีเกณฑ์ที่เขาจะสูญเสียได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาในช่วงที่จะเห็นใบไม้ร่วงประมาณเนี้ยแล้วถามว่าใบไม้ร่วงตอนเนี้ยคืออะไรก็ที่ผมบอกไงห้าสิบไงก็คือห้าสิบเป็นคนแก่ศูนย์สามคือการไม่เคลื่อนไหวห้าสามศูนย์มันอยู่พันธุใช่ป่ะมันก็เกิดตรงนี้ขึ้นได้เหมือนกัน มันก็เกิดตรงนี้ขึ้นได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ลัคนากุมเองอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่า จะไปงานศพได้ไหมอะถ้าสมมติว่างานศพถี่มากเลย งานศพถี่มากเลยผมก็ลองต้องไปหาดูซิว่าทำไมงานศพมันถี่อ๋อมันเป็นไปได้ไหมว่าไอ้มนุษย์ยูนี่แหละมันมีระวางอยู่ในกระดุมพระไง มันมีระวางอยู่ในกระดุมพระไงมนุษย์ยูคือความตายมีระวางอยู่ในกระดุมพระความตายที่ทำให้คุณต้องเคลื่อนไหวราหูเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยต้องเคลื่อนตัวไปเพื่อที่จะไปงานเขาไปแบบกระทันหันเพราะมีเกตอยู่ แบบเนี้ยได้ไหม เออก็ได้เนาะก็ตีความแบบนี้ก็ได้เนาะถามว่าไปได้ไหมไปได้ไม่มีปัญหาหรอกผมก็บอกว่าก็ให้ใช้ไพลีพินาศไง บางคนบอกว่าโอ้ยไปวัดเนี่ยเจอพลังลบใช่ ไปวัดเนี่ยบางทีมันมีพวกสสอยู่เยอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ ห้อยพระไปสิครับเอ่อพระไพลีพินาศนะครับเนาะ ได้นะอืม นะครับอันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะอ่าโอเคสวัสดีครับ